สามค่าไตที่ผู้ป่วยไตควรทราบ ถ้าหากผู้ป่วยนะครับสามารถทราบสามค่านี้ได้ก็จะสามารถดูแลตัวเองได้ไม่ให้ตัวเองเนี่ยเข้าใกล้การฟอกไตง่ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูค่าที่หนึ่งกันนะคะ ซี อาร์ นะคะเป็นการบอกสมรรถนะการทำงานของไตเรานะครับโดยที่ค่าปกติจะไม่เกิน หนึ่งจุดสอง โดยที่เพศหญิงไม่เกิน หนึ่งจุดหนึ่ง และเพศชายไม่เกิน หนึ่งจุดสอง ครับ ที่สองก็คือค่า จี เอฟ อาร์ หรือบางที่เรียก อี จี เอฟ อาร์ นั่นเองนะครับ ค่านี้ก็ได้มาจากการคำนวณจากค่า ซี อาร์ บอกเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตเรานะครับ แบ่งได้ทั้งหมดเป็น ห้า ระยะ ระยะที่หนึ่งตัวเลขเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบ นะครับ แต่ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ อันนี้คือระยะที่หนึ่งนะครับ ในระยะนี้นะครับไตเราจะเริ่มเสื่อมและมีโปรตีนปนเข้ามากับปัสสาวะ ระยะที่สองนะคะจะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ในระยะนี้ไตเริ่มถูกทำลายลงมานะครับ และอัตราการกรองของไตเนี่ยก็ลดน้อยลงมาเล็กเล็กน้อยนะครับ ระยะที่สามนะครับ ในระยะนี้เราจะแบ่งออกเป็น สาม เอ และ สาม บี สาม เอ ตัวเลขจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า นะ จะเรียกว่าเป็นโรคไตเรื้อรังระดับปานกลางในระยะที่หนึ่งนั่นเอง สาม บี นะครับ ตัวเลขจะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ นะ โรคไตเรื้อรังระดับปานกลางในระยะที่สองนะครับ ในระยะนี้นะครับ เริ่มที่จะต้องมาคุมเข้มเรื่องการทานอาหารแล้วนะครับ ปล่อยปละละเลยไปลงมาเป็นระยะสี่หรือระยะห้าได้เร็วมากเช่นกันนะครับระยะที่สี่นะครับ ตัวเลขจะอยู่ที่ช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับระยะนี้นะครับ เรียกได้ว่าไตเริ่มวายแล้วนะครับ อัตราการกรองของไตเริ่มลดลงมานะครับ จะเริ่มคุมเข้มในเรื่องของการทานอาหารนะครับ ในระยะนี้ ระยะสุดท้ายนะครับ ระยะที่ห้าก็เลขจะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นไตวายระยะสุดท้ายแล้วนะครับ คุมเข้มในเรื่องของการทานอาหารมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของน้ำดื่มการทานโปรตีนนะครับ เกลือแร่ทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าไตเนี่ยมันถูกทำลายลงเยอะแล้วนะครับ ท้ายนะครับก็คือค่า บี ยู เอ็น นะครับ บี ยู เอ็น ก็คือบัตรยูเรียไนโตรเจนนั่นเอง ปริมาณยูเรียในเลือดของเรานะครับ ถ้ามากเกินไปเนี่ยต้องปรับการทานโปรตีนลงมานะครับ โดยที่ค่าปกติก็ไม่เกิน ยี่สิบ รายเนี่ยเกิน ยี่สิบ สูงเกินเนี่ยหมายถึงว่า เก้าสิบ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับไตเนี่ยจะเริ่มแสดงอาการออกมาเตือนผู้ป่วยให้เห็น อย่างเช่น มีอาการเหนื่อยง่าย แน่นหน้าอกหายใจไม่เต็มปอด หรืออาการบวมที่สังเกตเห็นง่ายๆนั่นเองครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สาม ค่าไตที่แอปนำมาฝากผู้ป่วยไตนะครับ ให้ศึกษากันดูนะครับ ดูแลตัวเองไม่ให้เข้าใกล้การฟอกไต เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ แอปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องยิ้มกว้างสุขภาพไตดีไปกับคุณแอปด้วยนะคะ ที่คุณจะได้รับสาระความรู้ดีๆ เอาไว้ดูแลตัวเองก่อนใครนะคะ